สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพุธกลางวัน มาดูกันว่า สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดีๆของคุณคือเรื่องอะไรนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวัน โอ้โห นี่ก็เป็นอีกคนที่ดวงดีมากเลยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ดวงดีของคนเกิดวันพุธกลางวันนี่ น่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณเคารพศรัทธานะครับ อาจจะหมายความว่าการไปวัด การไปทำบุญนะครับ หรือการไปสักการะ เอ่อ อะไรก็ได้ที่คุณศรัทธานะครับ และคุณเคารพนับถือเป็นเรื่องดี เป็นสิ่งที่จะนำเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ เอ่อ ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงแค่ศาสนาพุทธนะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรนะครับ ก็การไปเคารพศรัทธาสิ่งที่คุณนับถือจะเป็นเรื่องที่ดีหนึ่งละนะครับ ใครบางคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอน การเป็นครูนะครับ การเป็นคนที่ให้คำปรึกษาผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะทำได้ดีมากๆ เป็นสัปดาห์ที่ทำเรื่องเหล่านี้ได้ดี จะมีคนเคารพให้ความเคารพนับถือให้ความศรัทธากับคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณไม่ได้ทำอาชีพพวกนี้นะ แต่ว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะดูพูดจาอะไรก็น่าเชื่อถือ หรือการวางตัวของคุณนะ ยิ่งถ้าคุณวางตัวแบบว่าให้ให้น่าเคารพด้วยเนี่ย ก็จะมีคนเคารพนับถือศรัทธาคุณมากๆนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะครับ การวางตัวให้รอบคอบปลอดภัยนะครับ ใส่ใจกับความสะอาดนะครับ ความเนียบนะครับ ความมีระเบียบ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ทำให้คนวันพุธกลางวันโชคดีในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วคุณต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับ สัปดาห์นี้ เชิญครับ
ใครเกิดวันพุธไปทำบุญทั้งอาทิตย์เลยนะพี่ไก่เนาะ
ก็จะดีมาก เชิญชวนไปที่ไอคอนสยามนะครับ ไปดูดวงแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ
ใช่
ครับ
ใช่ ส่วน ดวงที่สิ่งที่ไพ่จะออกมาเตือนให้เราระวังภายในอาทิตย์หน้าของคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ
อืม
ก็คือไพ่แปดถ้วยนะคะไพ่ก็ออกมาเตือนว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่แบบว่าไม่ว่าถ้าสมมติคุณทำงานอะไรเนี่ยทำให้สำเร็จนะคะ การที่มันอาจจะเกิดสิ่งที่คือมันมีแนวโน้มอะค่ะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณอาจจะทำงานอะไรไม่เสร็จแล้วก็แบบทำใกล้จะเสร็จแล้วอะแล้วคุณละทิ้งมันกลางคันอะทั้งทั้งที่มันจวนจะเสร็จแล้วอะดังนั้นพยายามนะคะอาทิตย์หน้าเมื่อทำงานอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยพยายามทำให้มันเสร็จอย่าละทิ้งกลางคันเพราะการที่คุณทิ้งงานกลางคันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหากับเอ่อกับคุณนะคะไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือการเงินก็ตามการเงินเนี่ยอาจจะหมายถึงอาทิตย์หน้านี้คุณอาจจะต้อง
อืม
มีเรื่องที่ทำให้จะต้องใช้เงินเยอะอย่างที่คาดไม่ถึงก็ได้แต่หนักๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของแนวโน้มเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าแล้วก็เรื่องการงานที่ทิ้งกลางคันหรือว่าความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะคะในเรื่องโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรักเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอ่อต้องคือเหมือนถนอมปากถนอมคำพูดกันหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนี่ยภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีความขัดใจกันเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีการแยกย้ายกันไปเลิกลากันไป
อืม อืม
ทิ้งกันไปอะไรซึ่งเอ่อการละทิ้งกันแบบนี้นะคะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันแบบ มันง้อกันยากนะคะดังนั้นก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์อาทิตย์หน้าไปทำบุญทำทานเยอะๆเนี่ยนะคะตามไพ่ของไพ่ของวันพุธกลางวันที่เกิดขึ้น
อืม นะครับ
Hierophant เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณสงบจิตใจก็ได้แล้วก็ทำให้การพูดจาของคุณดีขึ้นนะคะ
ใช่ ครับ
ก็ เอ่อไพ่ใบนี้ก็ออกมาเตือนเรื่องอารมณ์ให้ระมัดระวังนะคะทำอะไรทำให้สำเร็จแล้วก็คืออย่าละทิ้งกลางคันไม่งั้นมันจะเกิดผลเสียเรื่องความสัมพันธ์ก็ให้ระมัดระวังอย่ามีความขัดแย้งอะไรกันนะคะ
ครับ ครับ ก็ถ้างั้นเป็นเรื่องของใจแล้วล่ะ ธรรมะช่วยได้นะครับก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนโชคดีนะครับ
อืม